สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ ผมเปา iHAVECPU สำหรับเครื่องนี้ สองหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ ครับ The Fourth สาย สี่ มีคนถามว่าเปิดวันไหนอีก สิบสอง สิบสาม วันนี้จะเปิดที่สาย สี่ เป็นสาขาที่ สี่ เพราะผมชอบ แต่อย่างอื่นอย่างใดครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่เครื่องนี้กันก่อนตัว CPU ครับ AMD RYZEN ห้า ห้าพันห้าร้อย หก Core สิบสอง Thread สี่จุดสอง GHz Turbo แล้วก็ Motherboard ครับ Gigabyte บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม ดี เอส สาม เอช ครับ แรมครับ ขนาด สิบหก กิกจาก Zotac Twist Bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็การ์ดจอจะเป็น GALAX GeForce GTX หนึ่งหกหกศูนย์ Super ได้ Power Supply จาก Zalman ตัว Mega Max หกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus Storage ครับ Samsung เก้าแปดศูนย์ ขนาดความจุ สองร้อยห้าสิบ กิก แต่ว่าสามารถที่จะเพิ่มได้ โฆษณาเคสก่อนแล้วกัน นี่คือเคส I have ครับ เป็นตะข่ายอย่างนี้ พัดลม สาม ตัวที่เป็นตัว อาร์ จี บี ตรงนี้เป็นลายคาร์บอน Kevlar ครับ จะมีโลโก้ iHAVECPU อยู่ตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้เราจะเจอโลโก้ iHAVECPU ผมไม่ได้เขียนไว้นะ เนี่ยลบไม่ออกนะครับ ดังนั้นนี่คือเคส iHAVECPU และล็อตแรกมาประมาณ สามร้อย ตัว ดังนั้นนี่คือเคสของ iHAVECPU ครับ CPU Z ครับ AMD RYZEN ห้า ห้าพันห้าร้อย ครับ ตัวใหม่ครับ cache ตรงนี้ สิบหก เมกครับ Turbo สี่จุดสอง ครับ หก core สิบสอง thread เมนบอร์ดเป็น Gigabyte บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม ดี เอส สาม เอช ตัว Memory ครับ สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ เอส พี ดี ครับ ก็เป็นแรมจาก Zotac Twist นั่นเองนะครับ แล้วก็กราฟิกการ์ดเป็น NVIDIA GeForce GTX หนึ่งหกหกศูนย์ Super ครับ CUDA Core หนึ่งพันสี่ร้อยแปด ครับ จี ดี ดี อาร์ หก ครับ ชิปแรมจาก Hynix ครับ bus width หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ครับ bandwidth สามร้อยสามสิบหก กิกครับ ตัววิดีโอครับ เป็น Full HD ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ แล้วปรับกราฟิกเป็น Ultra เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย นี่คือ Forza Horizon ห้า Full HD ปรับ Ultra ครับ frame rate แปดสิบ บวกอยู่แล้วคงไม่ต้องสืบครับแต่ที่สังเกตดู CPU ทำงานน้อยลงกว่าเดิมเยอะทำงานเพียงแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แถวๆนี้เต็มที่ก็ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ความร้อนของการ์ดจอปกตินะ หกสิบแปด องศาทำงาน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Memory การ์ดจอกิน ห้าจุดหก กิกครับ frame rate รีดออกมา แปดสิบสาม เฟรม ที่ Forza Horizon ห้า Full HD ปรับ Ultra นั่นเองประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรมครับ สวย ต่อไปครับเป็น ไฟว์เอ็ม ครับ การปรับภาพตรงนี้จะเป็นแบบ Full HD หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ เอฟ เอ็กซ์ เอ เอ ลบรอยหยักผมเปิด on แล้วทุกอย่างนั้น all high นะครับ ประมาณ เก้าสิบ เฟรม หนึ่งร้อย เฟรมเป็นไงคุณคุณจุกฮะ
โอ้โหดีมากครับมา
โอ้ยคุณจุกคุณจุก frame rate ตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วคุณจุกหยุด frame rate ผมทีครับ frame rate ผมพุ่งไม่หยุดเลยครับคุณจุกนี่ผมมาเรเบลนี่
แค่สอง
frame rate ผมเหลือ เจ็ดสิบ เองนะครับคุณจุกเรียกได้ว่า drop ลงมานิดนึงเองครับผมคนมันเยอะไงคุณจุกคนเยอะมากเลยฮะแปดสิบหก
ตรงนะ
เฟรมครับคุณจุกครับราคาเราก็บอกชัดเจนนะ frame rate เราก็บอกชัดเจนนะคุณจุกนะ
ราคาเพียงแค่สองหมื่นสามถ้าหาที่นี่จะไปหาที่ไหนครับคุณเปาถามจริง เออคุณหัวทองครับ
ครับผม
เล่นที่ frame rate เท่าไหร่ครับตอนนี้
หนึ่งร้อยครับ
สเปคคุณเท่าไหร่ครับ
ไอ ห้าเจ็ดสิบสองครับสามศูนย์หกศูนย์
คุณฟังทางนี้ คุณหัวทองครับ frame rate เก้าสิบ frame rate
ครับ
ห่างกับคุณแค่สิบ frame rate ครับดีสบาย
อุ้ยโอ้โหอันนี้อันอันนี้ถูกจริงครับอันนี้ถูก
ใช่ครับสองหมื่นสามพัน ครับ Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย หนึ่งหกศูนย์ Super ครับพี่ชายเห็นไหม
คุณดู
เล่นได้จริงๆ เก้าสิบ เฟรม ประมาณนี้เห็นไหมคนเยอะๆอะไรเงี้ย Battlefield V ครับ Full เอช ดี การปรับภาพจะเป็น Ultra โอ้โห ฝนตกด้วยฮะ เก้าสิบ กว่าเฟรมครับ map ใหญ่ ห้าสิบสาม player ครับ อุ้ย โอ้โห เก็บไปหนึ่งฮะ ไม่ได้ดูด้านหลังครับ โดนสอยล่วงไปเลยครับแม่ อุ้ย โดนเหมือนกันครับ ดังนั้นก็ประมาณนี้ Far Cry หก ฮะ Full เอช ดี ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ ปรับภาพ high นะ ประมาณสัก หกสิบสาม เฟรมครับ เล่นได้ เหลือปรับ high นี่คือ Far Cry หก ฮะ อันนู้นนะ อุ้ยมันสไลด์ เฮ้ย เฮ้ยมันสไลด์ขี้เฮ้ย บ้านะ ปั๊มยาแล้วสไลด์เหรอ ตายครับ ตายวันยังค่ำครับ วัวตายควายล้มฮะวันนี้ฮะ ผมมองว่าน่าจะเต็มอิ่มครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ กับสเปคนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
แม้ฉันร้องไห้ไปกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่หัวใจมันยังพังทลาย I'm not okay inside yeah แม้ฉันจะโทรไปกี่สายต่อกี่สายเธอก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนเธอทิ้งฉันเอาไว้อยู่กลางทะเลทราย Whoa, whoa, I need you right now. Whoa, whoa เธอทำฉัน falling down. Whoa, whoa, I need you right.